3,350 C687 ตัวนี้ก็890 B795 นะครับ B795
รับอย่างละหนึ่ง
อันนี้เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะ C611
ยังหนึ่ง
C 611หมดแล้วค่ะ
ทำไมขังลูกเอาไว้อย่างเงี้ย ฮะ ทำไมขังเป็ดอ่ะ
มาแล้ว
หล่อเก่งขยัน ขายอะไรอะพี่พีท บูฟักทองเอฟแล้วโอนตังกันด้วยนะแม่ พี่ต้องหาลดราคาแล้ว
ราคาอะไรคะ
หาก่อน พี่ต้องเทขาดทุนแล้ว
อะไรอ่ะ
ใคร F ซาริโอไปอ่ะ
ไม่รู้
ให้ซาริโอราคาดีดีกว่าไป
C 595หมดแล้วค่ะ
มา หนูยอมแพ้ทีไม่ได้หรอก หนูจะให้ซาริโอราคาดี มีใครอยากได้ซาริโอราคาดีไหม พี่ทีซาริโอราคาดี ไป
คืออะไรอ่ะ
นี่ไป
อ๋อ
มีใครอยากได้น้องแบบราคาดีๆเปล่า มันจะมาไม่ได้ พี่จะมายึดเพจผมไม่ได้ มีใครอยากได้น้องซาริโอราคาดีไหม พิมพ์มา
เช้าเลย
เหรอ แบบพิมพ์มาว่า น้องบุ๋ม กบ นี่ ใครอยากได้ราคาดีๆ ปกติขาย750 720อ่ะ พิมพ์สิว่ากบ กบ พิมพ์หน่อย พิมพ์หน่อยอร่อยแน่ เออ เนี่ย สุดสวย ได้ คุณแม่ พี่ไม่มีสิทธิ์หือไม่มีสิทธิ์เออ690 บาท690 บาทพอ รหัสคือ
C427 ครับ
โอ้ยเดี๋ยวนี้เราหัดเป็นหนุ่มแบดเหรอหันหลังนี้ พี่จุ๋มเป็นไง เอาไว้ทิ้ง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 ไว้ก่อนอย่า
จะมาใส่ด้านหน้าแล้วอ่ะ
เพิ่งสิ พี่จุ๋มดูเดี๋ยวนี้เขาหัดเป็นหนุ่มแบดดู C427 ใครเอาพิมพ์ได้เลยค่ะ C cat 427ในราคาเพียง690 บาทเท่านั้น
ซาริโอนะครับ690 427
ไปธนาคารมาจริงจังอะดูดิ C cat 427 นะคะ หนูมีไม่ถึง20 ตัวด้วยซ้ำ
ลิโก้คืออะไร
ลิโคค่ะ
ลิโก้
C cat 427 พิมพ์มาได้เลย C cat 427 ถ้าพีทไม่อยู่ตรงเนี้ยเชื่อไหมมันไปกว่านี้อีก
ใช่เหรอ
ใช่
นี่มันก็จะหมดแล้วนะ ราคาดีนะครับ690วันนี้ปกติ750เนาะวันนี้690แล้วเหลือแค่13ตัวสุดท้ายรหัสคือ C427 เนาะซาริโอซาริโอ
ทักข้อความหลังบ้านก่อนนะคะ C แค่427ราคาเพียง690 บาท12ตัวสุดท้ายค่ะ12ตัวสุดท้ายค่ะ12ตัวสุดท้ายพี่ไม่ทำขายแบบ พี่ไม่ขายไม่จึ้งเลยอ่ะผมแอบมองพี่อยู่นะจ๊ะพี่ขายของราคาไม่จึ้งเลยอ่ะ
ราคาเหรอ หนักจึ้งเหมือนกันแต่ฟังบอกว่าหาอะไรก็หาไม่เจอ
ได้หนูหักคอให้มาเดี๋ยวหนูหักคอให้ C แค่427เหลือ11ตัวสุดท้าย
ถาม
ลดแล้วมันน้อยไปเหรอมันยังไม่พอเหรอ680 บาทขอคนพร้อมโอนเลย680 บาทพอ C แค่427ใครเอาพิมพ์ได้เลยค่ะจบไม่ได้กำไรเลยที่อยากได้ทุนคืนก็จัดให้ C แค่427 680 บาทพอใครเอาพิมพ์ได้เลยค่ะซาริโอค่ะไป ซาริโอซาริโอ
จะหมดแล้วนะครับจะหมดแล้วนะ
โอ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 
C427 680เท่านั้น C427 ซาริโอนะ ที่ถามซาริโอมีไหม
อันนี้ขายแล้วเหรอ
ยังเลยเพราะว่า
เจอกัน
ต้องลดก่อน
อันนี้ต้องหักคออันนี้ต้องฝืนเลย C แค่427จะหมดแล้วแม่เร็วไป ไปต่อนะวันราคาหนูให้แค่วันนี้แล้วก็ เดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าเราแพ็ควันอังคารเดี๋ยวดูเหตุการณ์อันนี้มีคน F แล้วหนึ่งนี่ ตัวนี้น่ารักมากขอราคาขาดทุนมา ขอราคาขาดทุนมาเพราะว่ามีเยอะ ตัวนี้น่ารักมาก ตัวที่แกะแล้วอยู่ไหน
เดี๋ยวขอดูหน้ามันก่อน
น่ารักมาก ขอปล่อยราคาขาดทุนแบบไม่ได้โกหก
เนี่ยขาดทุนสุดขาดทุนสุด จริง ขาดทุนหนักอ่ะอุ้ยน่ารักจังนี่ตัวอะไรอ่ะ
ตัว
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 อันนี้ตลกมาก
คุณแม่ ปกติ590 บาทตัวแกะแล้วอยู่ไหนไม่รู้ ปกติ590 บาทตัวแกะแล้วอยู่ไหนไม่รู้ พี่เห็นไหมอ่ะ
ไม่ ฟาง
อันไหนคะ
ต้องฟางแล้วล่ะ
ตัวไหนตัวไหนพี่
ตัวที่มันมี
โนแลนโนแลน
ขนมอ่ะ
พี่ผมขอกาแฟหน่อยเนี่ย
ที่นี่คือเขาวงกตค่ะ
ปกติตัวละ590 บาทอันนี้น่ารักมาก
อะไรนะ
มากๆมันยังไม่ได้แกะ จะแกะอีกเหรอ
เพิ่งเอามาขายไม่นานนะอย่าเพิ่ง
ไม่รอละ คุณแม่ ฟังราคาให้ดี อันนี้คือสิ่งที่เป็นราคาขาดทุน น่ารักมากตัวนี้จะเป็นราคาขาดทุนทุกคนค่ะมันน่ารักมาก พี่ฟังราคาแล้วพี่ต้อง F นะสำหรับวันนี้หนูพูดจริงๆพี่ต้อง F
จ๊ะ
ไฟมืดมากวันนี้ภาพไม่สวยเลย
ไม่เพราะเราไม่ได้เปิด
ขายแค่เพียง390 บาท ทุนมา
ไม่ต้องปิด
500ขาย390รวยวันไหน รหัสคือ C 273 C cat 273น่ารักทุกตัว390 บาทใครเอาพิมพ์ได้เลยค่ะ C cat 273ค่ะน่ารักมากมี170ตัวขาดทุนอ้วกแตก อ้วกแตก
ไม่อ้วกต้องให้อ้วกเลยนี้
เอะ
อ้วกมาผม
อุ้ยไปเร็วมากราคาหาที่ไหนไม่ได้เพราะเป็นราคาขาดทุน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  ขาดทุนจริงจริงจริงสาบานได้เลยว่าขาดทุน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 มา500ขาย390เลิศ ยกบล็อกถูกต้องคุณแม่ทำถูกต้องถูกต้อง คุณอะไรเนี่ย คุณตองอิน
เป็นอะไร
ดีใจไหม ข้างหลังบ้านจะติดสีแดงละ
เป็ดจะขึ้นข้างบนเหรอ
C273 ตัวเนี้ย ทุนมา500กว่าบาทนะครับ
ไม่ใช่ C ค่ะไอ้แค่ตัวธรรมดาปะตัวธรรมดา C เป็นหูกระต่าย
แล้วน้องน่ารักมากให้ดูหน้าใกล้ๆ
ไป
C cat 273ราคาวันนี้ขายขาดทุนสาบานจริงๆว่าขายขาดทุน ขอโทษนะเวลากินกำไรกินกำไรที50 บาทเวลาขาดทุนดีขาดทุนเป็นร้อย อ่ะดูทุนได้เลยค่ะต้นทุนมา507 บาทมี171ตัวขายในราคา390 บาทอันนี้คือไม่โกหกเพราะฉะนั้นพี่ F ได้เลยอันนี้เป็นราคายกคาตันมาแล้วด้วยซ้ำ รหัสคือ C273 ค่ะไม่ได้โกหกมีจำนวนจริงๆ C cat 273ราคาเพียง390 บาทสำหรับวันนี้พิมพ์ได้เลยค่ะ แม่ F แล้วอะแม่ F ติดหนูขายขาดทุนแม่โอนเงินด้วยนะ โอนเงินด้วยได้ไหม C cat 273ใครเอาพิมพ์ได้เลยค่ะราคาดีมาก390 บาทเท่านั้น ราคาดี เอาของออกเคลียร์ของเหลือ110ตัวสุดท้าย110ตัวสุดท้าย บูฟักทองเท่าไหร่33
ทำความน่าสนค่ะ
3350
เหลือไม่เยอะแล้วนะขายไปเยอะมากแล้ว
ตามนั้นนะคะหนูเอาลงละ หาทุนคืนให้พี่พีท ก็คือเท่ากับไม่ได้กำไรอะไรเลย ไปกันต่อของใหม่เอาอะไรพี่อยากได้อะไร หนูแชร์ให้ใหม่อีกรอบก่อน หน้าพี่พีทก็อาจจะยังไม่ดึงดูดใจเท่าไหร่เดี๋ยวลองแชร์เป็นหน้าหนูบ้างสิว่าดึงดูดใจเปล่า พี่จุ๋ม หน้าหนูพอจะดึงดูดใจได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ที่ห้อยมือถือ ของจากพี่เก่งยังไม่มีมาส่งหนูอันนี้ฟ้านทำรหัสยัง
ยังค่ะ พี่ปุ่มขอบคุณที่ค่ะ
เป็ดหน้าบึ้งมีหนึ่งของหมดแต่ว่าเดี๋ยวเมียมาจี๊ดเดียว
เขาซื้อทำอะไรรู้ไหมคะ อาบน้
ไม่เอาไว้โกนขน
รถกา
ยกขาขึ้นมา
แต่ที่จริงคุณนั่งแล้วก็โกนได้เนี่ยส่บายกว่ายืนเนาะนี่จะได้ไม่
ไม นี่ดีกว่า พี่พีอันนี้ของพี่พีหนูให้ชินจังหมดยังไม่รู้ เอาชินจังไหมน่ารักมากชินจัง
แข็งแรงมาก ใช่ เนี่ย คุณซื้อมาไว้เช็ดฝุ่นหรือว่า
พี่พีค่ะฮะ
อันนี้ไว้เช็ดกระจก
จะไปเช็ดไอ้นี่เวลาแกะหอย
โอ้
ชินจังธรรมก๊อต420เหลือ2จุ่มสุดท้ายน่ารักมากอันนี้ของพี่พีอันนึงค่ะ420เหลือเพียง2จุ่มสุดท้ายใครเอารหัสคือ C630 พี่พีท
น่ารักมาก
ของพี่พีทหนูเก็บไว้ให้ C cat 630ค่ะราคา420 บาทจะหมดแล้วแม่เหลือ2จุ่มสุดท้ายไม่มีของแล้ว